สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy King One นะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีคาราโอเกะ Potato อัลบั้ม Live เป็นอัลบั้มชุดที่ 3 นะครับ เวอร์ชัน1จะเป็นใบอนุญาตแบบแรกนะครับ แบบเวอร์ชัน2อีกแบบหนึ่งนะครับ ดูหน้าปกมีอะไรนะครับ ตรงนี้มีโลโก้ The Potato มีรูปดาวนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะ รูปไม้หัวตัวเคเป็นหลังสีส้มนะครับ แล้วก็มีคำว่า The Potato อัลบั้ม Live คาราโอเกะภาษาไทยนะครับ ตรงนี้เขียนว่า The Three Third Album นะครับ มีคำว่าไลฟ์ชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้เป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับ ถ้า CD Audio เป็นสีขาวขาวครีมครีมนะครับ หน้าปกมีพี่ปั๊บ พี่วิน พี่โอม พี่บอมนะครับ อันนี้คือสปอนเซอร์โฆษณาโดย Suzuki Smash Light Act Light is Action นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Home Karaoke Karaoke for Commercial แล้วก็ตัว G GM Grammy MGA Music Cream 155 บาทนะครับ ตรงนี้เขียนว่า VC คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ หลังปกจะเขียนว่า The Potato Light อัลบั้ม Live VC คาราโอเกะเลขรหัสแผ่นกระเดือปีจำหน่ายแล้วก็แท็บสีเขียว อันนี้คือเปิดสีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีครีมหน่อยครับ สีขาวครีมครับ สลับเฉยๆนะครับ ข้างหลังมีสีคนวง Potato นะครับ มีรายชื่อเพลง มี 12 track ยิงมี 11 เพลงนะครับ แต่ไม่นับ track ที่ 1 นะครับ เป็นเพลงเป็น Official ครับ แล้วมีซับอังกฤษคาราโอเกะหรือภาษาคาราโอเกะ แล้วก็ความยาวนะครับ แล้วมีคำภาษาจีน Life Go On นะครับ อันนี้ลายเซ็นผู้บริหารของแกรมมี่นะครับ กิตติศักดิ์ชูอรุณนะครับ อันที่จริงลายเซ็นอยู่ช่องนี้แต่เขาปั๊มตรงนี้แทนครับส่งวันที่ 10 กันยายน 2548 รหัสแผ่น VCD ความยาว 44 นาที 52 วิ เจ้าของลิขสิทธิ์จำหน่ายโดย GM Grammy นี่และที่อยู่บริษัท แล้วก็ผู้ผลิต MGA นะครับ Epic One Epic One Quality Power Color ของแผ่นดิจิตอลวิดีโอสามารถเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็เว็บไซต์ gmember.com จะมีเว็บไซต์ GM Grammy ด้วยนะครับ VCD เพลงไทยผลิต 20 สิงหาคม 2548 จำหน่าย 13 กันยายน 2548 วิธีใช้ผู้ดูรับฟังจำนวน 12 เพลง มีบาร์โค้ด แล้วก็โลโก้ PVC Playback Control สีส้มนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า Potato Live นะครับ บริษัท GM Grammy จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำกท.04944/48 ผู้รองสำเนาครับ ถ้าแบบ 2 เป็นกท.05586/48 แล้วก็อินโฟนแบบแรนะครับ ที่หาดูยากนะครับ ตัวแผ่นเป็นสีแดงสวยนะครับ มี The Potato แล้วก็คำเตือนภาษาอังกฤษนะครับ มีขอบสีเหลืองๆ แล้วก็คำว่า Life ชื่ออัลบั้มนะครับ มี Compact Digital Video MGA รหัสแผ่น VC เข้าเกะโลโก้ VC เข้าเกะแล้วก็เลขอนุญาตนะครับ ไม่เห็นขออภัยด้วยครับ มีโลโก้บ้านสีเขียวตึกสามสีแบบขาวดำนะครับ เขียนว่าท่านสามารถเปลี่ยนพันนี้ไปแพร่สิ่งแพร่ภาพได้นะครับ ตรงนี้มีลิงโทนให้โหลดนะครับ ว่า ASD Tag Orange โดดเลยอะไร มีหมายเหตุด้วยนะครับ มีโลโก้ The Potato นะครับ แผ่นก็มีรอยบ้างหน่อยครับ อาจฟังได้ครับ อันนี้คือสี่คนก็คือพี่ปั๊บพี่วิน พี่โอมนั่ง แล้วก็พี่บอมยืนนะครับ แล้วมีลายเซ็นอีกเหมือนเดิมครับ มีคำว่า Life Go On นะครับ เป็นสีแดงคำภาษาจีน แต่เป็นภาษาจีนนะครับ แต่คำเป็นคำสีแดงนะครับ โลโก้ VC คาเกะนะครับ อันนี้จะเป็นรูปสี่คนเหมือนกระปุกด้านหน้าคล้ายๆนะครับ อันนี้คือผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับก็มีบ้านสีเขียวตึกสามสีไม้ถึงอะไร แล้วก็มีบทกำหนดโทษเหมือนเดิมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว The Potato Album Live เป็นชุดที่ 3 ผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบอัลบั้มชุดนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ